ถูกสามแสน อาศรมฤาษีเณรเจ้าสัวเฮง แก้บน ได้ลุ้นต่อ สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของอาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ที่ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ ในเรื่องของเจ้าสัวเฮงนะครับ กุมาร น้องเพชรกล้าเลิฟเลิฟนะครับ มี พี่นะครับท่านผู้ชายและผู้หญิง ทั้งสองท่านนะครับ งวดนี้นะครับได้ถูกลอตเตอรี่นะครับ เป็นจำนวนเงินทั้งหมด สามแสน บาทนะครับ จากนั้นนะฮะได้นำประทัดไปแก้บน จำนวน หนึ่งหมื่น นัด แล้วก็ได้เลขหางประทัดนำไปลุ้นโชคต่อในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปทบทวนอ่างน้ำมนต์ฮะ อ่างน้ำมนต์ฮะที่หนูบอกว่า จะเข้าลอตเตอรี่นะฮะ ถ้าจับคู่และมีดวงนะฮะ จะไปเข้าเลขหน้าสามตัวนะครับ ก็คือ หนึ่งเจ็ดสี่ แล้วก็ เก้าสองเจ็ด ฮะ ท่านผู้ชม ของทุกอย่างนะฮะ มันขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะฮะ ท่านผู้ชม การเสี่ยงโชคก็ย่อมมีได้และมีไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นนะฮะ อย่าไปเสี่ยงเยอะนะฮะ เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลแค่ใบสองใบนะครับ เอาพอหอมปาก หอมคอเท่านั้นนะฮะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเรื่องของโชคลาภนะครับ บางทีเราก็ ช่วงโชคดีเราก็มีโชคลาภก้อนใหญ่ ช่วงไม่ดีก็ไม่มีนะฮะท่านผู้ชม หนูก็เลยหยิบเรื่องราวนี้นะฮะมาฝากอีกเช่นเคยนะฮะ หางประทัดนะฮะที่พี่ผู้ชายและพี่ผู้หญิงนะฮะ นำมาแก้บนนะฮะ ใบที่หนึ่งนะฮะ ก็จะมีเลขหกห้าแล้วก็สองหนึ่งแปดนะฮะ ใบที่สองนะฮะก็จะมีสี่เจ็ดแล้วก็หกห้าศูนย์นะฮะ เป็นตัวเลขที่สวยเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับมาดูเรื่องราวของ สูตรโหรากันบ้างนะครับ สูตรโหรานะครับ ในงวดต่อไปนะครับหวยออกวันอาทิตย์ที่หนึ่งนะฮะ วันอาทิตย์ที่หนึ่งนะฮะต้องมีเลข ตามสูตรสูตรของโหรานะครับ ต้องมีสี่แล้วก็มีห้าแล้วก็มีเจ็ด ก็เป็นตัวเลขที่เรียงสวยกันเลยทีเดียวนะฮะ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ห่างภัยจากเชื้อไวรัสนะครับ ปลอดภัยทุกคนครับสวัสดี